สวัสดีครับ นี่คือทางรถไฟสายชุมทางทุ่งสงกันตังครับ และนี่คือบรรยากาศของสถานีห้วยยอดที่เป็นหนึ่งในสถานี ของสายชุมทางทุ่งสงกันตังนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับก็ยังเป็นบรรยากาศแบบดั้งเดิมของ เอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของการรถไฟนะครับ ก็จะมีเห็นไหมถังสำหรับ ให้ น้ำกับหัวรถจักรในสมัย อดีตแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ นะครับถ้าเราสังเกตดีๆทางสถานีรถไฟเนี่ยตามทางรถไฟก็จะมีถังอย่างเงี้ยอยู่นะครับนะก็จะเห็นแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ในสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าบางสถานีก็จะรื้อทิ้งไปแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็น โรง เก็บรถซ่อมบำรุงนะครับของฝ่ายการช่างโยธาหรือว่านายตรวจทางนะครับ ตรงนี้สถานีห้วยยอดครับ นะและโค้งนี่โค้งสวยงามเชียว นะครับผมมีความรู้สึกถึงบรรยากาศแบบเดิมๆของทางรถไฟ ในอดีตนะครับนะบวกกับกลิ่นอายของการที่ได้พัฒนาจากหมอนไม้เป็นหมอนคอนกรีตไปแล้วนะครับ ก็ สวยงามแข็งแรงพร้อมกับ เอกลักษณ์ที่เป็นกลิ่นอายของรถไฟแบบเดิมๆนะครับ นี่สถานีห้วยยอดครับอยู่ข้างหลังผมเอง เดี๋ยวผม จะพาไปดู เวลาเราเดินเข้าไปหาทางรถไฟเพื่อจะไปตรวจงานนะครับ บางทีก็ทุลักทุเลพอสมควร เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเข้าไปยังไง แล้วพวกเราเดินทางเข้าไปยังไงนะครับ พร้อมแล้ว ตามมา ตอนนี้ทีมงาน ก็เดี๋ยวเซตเครื่องมืออยู่นะครับ เป็น calibration daily calibration เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมุดป่าเข้าไปกัน นะตรงนี้เลยครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะครับ ทางวิศวกรรมงานทางรถไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อทางด้านเทคนิคนะ ซึ่งเรา ก็ยังไม่ได้เจาะจงถึงไปถึงขั้นการ วิเคราะห์โครงสร้างหรือการ ทำการ simulation เกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของตัว track นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทั้งเรื่องของงานทางด้านวิศวกรรม ชั้นสูงที่ต้องออกแบบและก็คำนวณ นะครับ และคำนึงถึงต่อไป อ่ะ นี่รอยเชื่อมตัวเสร็จแล้ว บ๊ายบายครับ สำหรับช่วงนี้นะครับผมก็จะมีเกร็ดความรู้เรื่องของงานทางแล้วก็สะพานมา พูดถึงกันสักเล็กน้อยนะครับ สะพานตรงนี้ก็เป็นสะพานทูทัศหรือว่า ทูทัศหรือว่า TP นะครับก็ ตัวเล็กๆแบบนี้ก็จะมีชื่อเล่นของมันเรียกว่าสะพานโพนี่ทัศนะครับ สำหรับงานวันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเดินทางกลับไปพักผ่อนกัน นี่หัวหน้าทีม <laughs> และทีมงานโอเคครับลุย ดูรถให้ด้วยนะมีหรือเปล่า ดึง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  ไม่มีครับน้อยโป้ง